รีวิวบ้านนะคะ เอวาพารีพารีวิวหน่อย
ได้งั้นเดี๋ยวรีวิวบ้านดีมก่อนนะ
อืม
นี่ก็คือบ้านของผู้ที่สวยที่สุด
เย่นี่ก็คือร้านค้ากันนะคะทุกคน แล้วก็มีส่วนของนี่คือที่เช็คเงินนะคะ แล้วก็เป็นร้านค้าขายของต่างๆนานาห้องครัว
ได้
ขายของแล้วก็นี่คือมุมดูทีวีนะคะ
วัดพ่อ วัดออฟาเดอร์
แล้วก็นี่เป็นโซนของการกินข้าวเป็นห้องครัวนะคะ นี่คือที่นั่งห้องรับแขกดูทีวีเหมือนกันนะคะ
แล้วต่อไปนี่ก็คือ
ส่วน
ระเบิดระเบิดตุ๊กตา
มันคือห้องนอนนะคะ แล้วก็มีตุ๊กตาเต็มเลย ต่อไปนะคะ จะเป็นส่วนของห้องน้ำค่ะ จะเป็นส่วนของห้องน้ำแล้วก็ห้องนี้จะเป็นห้องทำงานมีเบาะนั่งเล่น แล้วก็มีตู้กินข้าว
ห้องน้ำมีอะไร
ห้องทำห้องห้องครัวแล้วก็ห้องรับแขก นะคะ
ดีมดีมอยู่นิ่งๆหน่อยอยู่นิ่งๆหน่อยมีอะไรจะโชว์ ดูความแม่นยำของการปลานะฮะ
โอเคค่ะ เรามาต่อกันดีกว่าค่ะ อย่าไปสนใจคนที่ชื่อเอวาค่ะ ส่วนต่อไปนะคะก็คือจะเป็นส่วนของโรงหนังนะคะ ก็จะมีที่นั่งเล็กๆน้อยๆเนาะ แล้วก็จะเป็นส่วนของ
ดีมเราต่อไปรีวิวบ้านเอลินนะ
ห้องเล่นค่ะ แล้วก็จะเป็นห้องสำรองตรงนี้นิดนึงนะคะ
แล้วต่อไปก็จะเป็นห้องสำรองหลังจากบ้านเราพังนะคะ
ต่อไปค่ะเอริน
ก็นี่ก็คือบ้าน เอ่อ บ้านที่ไม่มีทางเข้า
เปิด แล้วไป เปิดทางให้หน่อย
เร็วๆดิ
นี่ค่ะ คือสวยมากเลยนะคะ แล้วนี่จะเป็นส่วนของ ห้องสารน้ำ
ห้องน้ำ
ห้องนอนนะคะ ห้องนั่งเล่น ห้อง นั่งเล่น แล้วก็ห้องรับแขกนะคะ ต่อต่อ
ก็ห้อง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 นอนเลยเออไอห้องนอน นี่นี่ที่หลบภัยนี่หลบภัยดีมาดูที่หลบภัย
ต่อไปห้องที่ใครอยากจะพาไปดูกัน
นี่ เข้าไม่ได้ด้วย ออกก็ไม่ได้
โอเค ต่อไปรีวิวบ้านเอวาต่อค่ะ
เออเปิดประตูด้วยค่ะ ก็ก็ก็เปิดประตู
ต่อไปค่ะบ้านคุณเอวา
แล้วนี่บ้านอยู่นี่
รีวิวแบบเร็วๆหน่อยนะคะ ก็จะเป็นส่วนของที่นอนโต๊ะกินข้าวบาบาบาไก่ไก่ไก่แล้วก็เป็นห้องของเล่นค่ะ แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ตรงนี้ก็จะมีกระจกเยอะแยะไปหมดเลย
สวัสดี